สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับ map อย่าง Anime Last Stand ครับวันนี้ครับจะมารีวิวครับตัวหน้าปกของอัปเดตใหม่ครับตัวอย่าง Shadow ครับตัวละครที่ เพิ่งมี quest Evo ขึ้นมาครับถือว่าเป็นตัวละครที่น้องๆรักน้องๆชอบเอามากๆครับสำหรับตัวละครตัวนี้ครับสำหรับ Shadow เองครับตัวละครตัวนี้ครับ Evo นะครับขึ้นมาโดยทำนะครับ Abyssal Trial ขึ้นมานะครับจนเป็นตัวละครตัวนี้ครับตัวละครอย่าง Shadow ในร่างนี้ครับก็ยังเป็นธาตุมืดแล้วก็ เป็นนะครับ อยู่ในกลุ่มของนะครับสายเวทเหมือนเดิมนะครับตัวละครตัวนี้เป็น buff กิจครับแล้วก็ได้ enchant เป็นนะครับกอเลียสนะครับก็คือถ้วยทองนะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับแล้วก็เรามาดูการอัพต้นไม้ครับของ Shadow ตัวนี้ครับพี่อัพเป็น Critical นะครับเป็นสาย Critical นะครับก็คือสายสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับค่าวางนะครับของ Shadow เองเนี่ยนะครับอยู่ที่นะครับ 2,500 ครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปรีวิวแบบ สดๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันที่ด่านนะครับเราจะไปที่ด่านที่สวยๆแล้วกันภาพจะได้สวยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวที่ด่านนะครับของกาโร่แล้วกันครับไปลงอินด่านกาโร่เลยนะครับไปกันเลยไป มาครับน้องๆครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวตัวละครครับในด่านของกาโร่นะครับให้น้องๆได้รับชมกันครับนะครับตัวละครอย่าง Shadow เองครับเป็นตัวละครสายเวทครับแล้วก็เป็นธาตุมืดนะครับค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ 2,500 นะครับ 2,500 นะครับ เดี๋ยวเราวางค่าวางเริ่มต้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เอฟเฟกต์นะครับของตัวละครไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ วางเริ่มต้นครับ 2,500 ใช่ไหมครับ damage จะอยู่ที่ 11 ล้านนะครับอันเนี้ยนะครับจะได้ buff leader นะครับของกิลกาเมสบวก 15% ด้วยนะครับถ้าเป็นธาตุมืดนะครับอันนี้พี่ไม่ได้ถอดออกจะรีวิวให้เป็น leader ให้ดูด้วยครับ ดูท่าโจมตีครับน้องๆน้องๆดูได้เลย นี่นะครับจะตีอย่างนี้เลยเฮ้ยถือว่าโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูท่าโจมตีของน้องแล้วกันนะครับของ Shadow ว่าเป็นยังไง จะเป็นประมาณนี้ครับสับดาบฟันฟันฟันไปครับน้องๆ ประมาณนี้เลย คราวนี้ครับ คราวนี้เรามาดูครับ damage อยู่ที่ 11 ล้านครับ วงการโจมตีอยู่ที่ 51 นะครับแล้วก็ ค่า spawn ครับค่า spawn ครับอยู่ที่ 4.4 เลยแล้วก็ Critical Chance อยู่ที่ 15% ครับแล้วก็ Critical Damage อยู่ที่ 152%โอ้ เฮ้ยถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคแล้วก็ น้องๆดูเอฟเฟกต์ท่าการโจมตีถือว่านะครับเป็นการกลับมาในการทำนะครับ skill ที่สวยอยู่เหมือนกันนะครับ ถือว่า โอเคเลยอ่ะน้องๆดูนะครับ เรามาอัพที่ขั้น 2 ครับ เรามาอัพขั้น 2 อัพขั้น 2 ครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็นนะครับ 25.8 ล้านนะครับ 25.8 ล้าน วงอยู่ที่ 48 นะครับ แล้วนะครับ วงการโจมตีจะนะครับ จะบวก 10% นะครับ อันนี้บวก 15% เห็นไหมน้องๆสังเกตไหมครับ จะบวกขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู passive อย่างนี้นะครับ มันมี passive หลายๆอย่างก็คือมี Atomic Pressure นะครับ จะมีอะไรนะครับ Who Running นะครับ มี Limit Breaker นะครับ มี Deadly Rain นะครับ แล้วก็มี Overdrive นะครับ Overdrive เนี่ยนะครับ เรามาไล่ตั้งแต่ขั้นล่างแล้วกันนะครับ โหมดของ Overdrive นะครับ มันบอกว่าถ้าเปิด Entering Overdrive Mode ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะนะครับ มันจะบอกนะครับ มันจะ follow buff นะ the next นะครับ มันจะ buff หลังจาก 100 วิก็คือจะ buff damage อยู่ที่ 75%ครับ นะครับ buff ระยะอยู่ที่ 50%แล้วก็ลดค่าการตีนะครับ ให้ตีเร็วขึ้นนะครับ ลดมาอีก 15%นะครับ โอเคไหมฮะ ประมาณนี้นะครับ global cooldown อยู่ที่ 500 วิเลยนะครับ แล้วก็ ติด stun นะน้องๆ อ่ะ คราวนี้นะครับ ในโหมดนะโหมดในโหมดนะครับ Deadly Rain นะครับ Deadly Rain ก็คือสายฝนแห่งความตายนะ ทุกๆการโจมตีครับน้องๆ ทุกๆการโจมตีนะครับ 10 ครั้งนะครับ จะนะครับ จะบวก damage นะครับ จะบวก damage นะครับให้นะครับ 2.5 นะครับ จะบวก damage ให้เลยครับ 2.5 เลยไม่ถือว่าโอเคนะครับ แต่นะครับ ในการบวก damage ของมันเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเงื่อนไขอยู่ว่านะครับ มีเงื่อนไขพวก monster อะไรต่างๆ อย่างเงี้ยนะครับ ว่า <coughs> เจ็บคอแล้วนะครับ วันนี้พี่ทำคลิปมาทั้งวันนะครับ น้องๆ ต้องขออภัยด้วยบางทีอาจจะเจ็บคอบ้าง นะครับ โดยนะครับเงื่อนไขนะครับ พวกบวก damage ในของ เวนอะไรต่างๆ เนี่ยนะครับ ก็มันมองนะครับ 20%อันนี้นะครับ มันจะอยู่ที่น่าจะปรากฏเนี่ยเขาบอกว่าถ้าอะไรเอ่ยถ้าเลือดบนหัวนะครับ ถ้าเลือดบนหัวของ monster นะครับ น่าจะมีค่าอยู่ที่แค่ 50%นะครับ อ่ะมันบวกนะครับ จะบวกให้อีก 4 นะครับ จะคูณ 4 ทันทีของ damage แล้วถ้านะครับ monster นะครับ มีเลือดbelow ก็คือต่ำอันนี้คือเพิ่มนะ อันนี้ก็คือขึ้น อันนี้คือต่ำนะฮะ ลงมาอีก 50 นะครับ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือเพิ่ม อันนี้คือลดนะครับ ถ้าเลือดมากกว่า 50% นะครับ จะเพิ่ม damage ให้ที่ 2.5 ถ้าเลือดต่ำกว่า 50% จะคูณ 4 เลยของ damage ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ตีอยู่ในวงของตัวเองเท่านั้นนะครับ ในส่วนของ Deadly Rain เนี่ยนะครับ ตีอยู่ในวงของตัวเองนะครับ 10%นะครับ แล้วก็ มีเวลาในการตีอยู่ที่ 15 วิเท่านั้น ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูโหมดของตัว Limit Breaker นะครับ Limit Breaker เนี่ยมันบอกทุกๆการโจมตีเลยนะ มันจะลบ 0.1 Chance นะครับ to enter overdrive เราก็ต้องมาดูโหมดของ overdrive นะครับ เนี่ยก็คือโหมดนี้นะครับว่ามันลบอะไร เดี๋ยวน้องๆ อันเนี้ยไม่ต้องไปสนใจเรื่อง passive อันนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็จะดูที่ passive การกด Atomic กับการโจมตีเท่านั้นถูกปะนะครับ อ่ะ เรามาดูต่อนะครับ ในหมวดของ Limit Breaker ก็คือ ทุกๆ wave นะครับ ทุกๆ wave ที่ผ่านนะครับ มันบอกว่าจะบวก 0.1%นะครับ Chance to enter overdrive นะครับ โดยที่มี cap นะครับอยู่ที่ 1%อะไรประมาณนี้ครับน้องๆ อ่ะ ตัวพวกนี้ไม่มีอะไรครับ ตัวพวกนี้ก็คือของโหมด Overdrive เองก็มันจะสรุปอยู่ที่ตรงนี้เลยครับ ไม่ต้องไปสนใจนะ ตัวพวกนี้เท่าที่ดูก็คือมันจะมาสรุปอยู่ในโหมด Overdrive แล้วนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดู Who Running นะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดมีบอสนะครับที่อยู่ในระยะของ Shadow นะครับ เนี่ย ถ้าเกิดมีบอสที่อยู่ในระยะของ Shadow จะเกิด Infect ก็คือจะมีประสิทธิภาพนะครับ จะมีเอฟเฟกเกิดประสิทธิภาพ แล้วก็ทำให้เกิดติด fear ที่ดีที่สุดสำหรับ monster นะครับ มี damage อยู่ที่คูณ 2 ที่ monster ที่อยู่ในระยะนะครับ แล้วก็บวก 5%นะครับ ในระยะนะครับ เนี่ยบอส die ที่นะครับ แล้วที่ส่งผลให้บอสตายด้วย อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี cap อยู่ที่ 25%มันบอกว่าบวก 5%นะครับ ระยะเนี่ย until the boss die I am until the boss die เออว่ะก็ต้องประมาณนี้นะอ่ะนะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วก็ในส่วนเนี้ยนะครับ increase อะไรประมาณนี้ก็จะต้องย้อนกลับมาดูข้างล่าง สังเกตว่าผมแอบไปดูมาแล้วล่ะนะครับ ทุกอย่างมันจะวนกลับมาที่โหมด Overdrive เลยนะครับ อ่ะ คราวนี้ Atomic ตัวนี้ไม่มีอะไรน้องๆ Atomic ตัวนี้ไม่มีอะไรเลยก็คือเป็นการบวก damage ครับ มันบอกว่าเนี่ย10 วินาทีเนี่ยมันจะบวก damage นะครับ ในการโจมตี trigger tick ก็คือการโจมตีที่เป็น stack กันนะครับ ทุกๆ stack กันนะครับ 5%พอเข้าใจไหมครับ ทุกๆ 10 วินาทีมีการโจมตีเนี่ยทุกๆ stack เนี่ยบวกเข้าไปอีก 5%แล้วก็ 20 วินาทีเนี่ยนะครับเนี่ย Infect Permanent Despair หมายความว่าทุกๆ 20 วินะครับ มันจะมี นะครับเอฟเฟกของการโจมตีที่ติด Despair Despair ก็คือทำให้เกิด ความกลัวที่แบบว่า ผวังพะวงที่เห็นป้ามันจะเป็นเครื่องหมายในการคุกเข่าอ่ะน้องๆจะเห็นใช่ไหมครับ อะไรประมาณนั้นอ่ะอันนี้คืออธิบาย passive ด้านในแล้วนะ อ่ะคราวนี้น้องๆมา เรามาอัพขั้นต่อไปกันเลย ในขั้นที่ นะครับ ในขั้นที่ 2 นี่กูเพิ่งขั้นแรกเองนะ น้องๆอ่ะมาเรามาอัพขั้นที่ 2 ครับ อัพขั้นที่ 2 ขึ้นไปครับ damage จะอยู่ที่ 49.8 เว้ย แล้วก็วงการโจมตีครับน้องๆอยู่ที่ 50.8 ครับ cooldown นะครับ 4.4 วงการโจมตีจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตาม passive เลยนะครับ เห็นไหม แล้วก็นะครับ Critical Chance อยู่ที่ 15%เท่าเดิมครับ Critical Damage อยู่ที่ 252%นะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูอัพขั้นที่ 3 ครับ อัพขั้นที่ 3 damage ครับ 88.6 ครับ วงการโจมตี 52.7 ครับ แล้วก็เห็นไหมฮะ ทุกๆการโจมตีมันจะบอกนะครับ ใน passive ว่าทุกๆการโจมตีกี่ครั้งนะครับ มันจะเพิ่มระยะให้น้องๆให้สังเกตนะ นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยน้องๆมาดู passive overdrive ได้เลยนะครับ น้องๆจะงงว่า เอ๊ะ แล้วผมจะรู้ได้ไงว่า ณ ตอนนั้นเนี่ยมันมี passive อะไรบ้าง ถ้าเราอัพไปขั้นไหนแล้วเกิด passive เรามาคลิกที่ info นะ มี passive อะไรโผล่ขึ้นมา หมายความว่า ณ ตอนนั้นสถานะของ Shadow กำลังทำ passive นั้นอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราอธิบายให้เข้าใจโดยละเอียดนะครับ เห็นไหมฮะ damage จะดันขึ้นเรื่อยๆ ทุกๆการฆ่าเลย นะครับ อ่ะ คราวนี้เรามานะครับ เรามาอัพขั้นที่ 4 กัน อัพขั้นที่ 4 damage เพิ่มขึ้นเป็น 200 นะครับ 259 ล้าน ระยะก็ประมาณ 88.8 ครับ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็อัพขั้นที่ 5 อัพขั้นที่ 5 ก็ยังเป็นการโจมตีเหมือนเดิมเห็นไหมครับ การโจมตีแบบ circle ขึ้นมาเป็น 400 ล้านครับ ระยะ 86 ประมาณนี้ อ่ะ เรามาอัพขั้นที่ 6 ครับน้องๆ อัพขั้นที่ 6 ครับ damage จะอยู่ที่ 500 นะครับ 556 ล้าน วงการโจมตีนะครับ จะเพิ่มขึ้นไปเป็น 101 นะครับ อันนี้ก็คือเพิ่ม ตามการโจมตีต่อวินาทีของโหมด Overdrive นะครับ อ่ะ คราวนี้ ขั้นที่ 7 ครับ จะมีท่าการโจมตีใหม่เรียกว่า Immense Speed นะครับ Immense Speed ก็ เป็นท่าการโจมตีน่าจะเป็นดักนะครับ พวก monster ในวงนะ น้องๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอัพกันครับ อ่ะ นะครับ ท่าการโจมตีนี้ครับ จะเป็นท่าการโจมตีเป็นแบบ ลายครับ แต่เป็นลายเส้นใหญ่เลยนะครับ จะคล้ายๆซูคุนะเลยนะครับ ตีแบบเป็น ถนนคอนกรีตเลยครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ damage จะอยู่ที่ 565 ล้านครับ แล้วก็น้องๆจะสังเกตไหมครับ ว่าวงการโจมตีลดลงนะครับ ลดลงมา เห็นปะ ลดลงมานิดนึงนะครับ อ่ะ เรามาอัพขั้นที่ 8 กัน อัพขั้นที่ 8 ก็เป็นเหมือนเดิมครับ อ่ะ เรามาดูท่าการโจมตีชัดๆหน่อยแล้วกัน อ่ะ เรามาดูที่แบบซูมเข้าตัวละครว่า มันเป็นท่าการโจมตียังไงเนาะ มันเป็นการก้มแล้วฟันนะน้องๆ ดูชัดๆเป็นการก้มแล้วฟันลง แต่เอฟเฟกต์สวยนะครับ ไม่ไก่กาเหมือนแต่ก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ อ่ะ มาครับ เรามาอัพขั้นที่ 9 อัพขั้นที่ 9 ครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น 830 ล้านครับ วงการโจมตีอยู่ที่ 71.4 ครับ แล้วก็ cooldown 6.1 ครับ Critical Chance Critical Damage อยู่เหมือนเดิมครับ อ่ะ เรามาอัพขั้นที่ 10 กัน อัพขั้นที่ 10 ครับ damage จะอยู่ที่ 980 ล้านครับ วงการโจมตีนะครับ ตอนนี้จะสวิงขึ้นสวิงลงอยู่ที่ 75.3 ไปจนถึง 80 กว่าๆนะครับ อ่ะ คราวนี้ครับ เรามาดูครับ เรามาดูอัพขั้นที่ 11 อัพขั้นที่ 11 คืออะไร อัพขั้นที่ 11 นะครับ ก็ยังเป็น 5 การโจมตีเหมือนเดิมนะครับ 5 การโจมตียังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่นะครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น 1.5 billion โอ้โห ระเบิดระเบ้อครับ แล้วก็นะครับ วงการโจมตีจะอยู่ที่ประมาณสวิงขึ้นสวิงลงอยู่ที่ 77.2 นะครับ เพิ่มขึ้นไปประมาณสัก 80-90 อะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ค่า cooldown อยู่ที่ 8.89 ครับ อ่ะ คราวนี้เรามาอัพขั้นที่ 12 ครับ อัพขั้นที่ 2 ก็คือนะครับ มันจะบวกค่าการโจมตีขึ้นมาใหม่ครับ เรียกว่า Atomic นะครับ มา เรามาดูกันครับว่าถ้า Atomic นะครับ วงการโจมตีจะเปลี่ยนรูปแบบเป็นยังไงครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอัพ Atomic กัน Atomic ครับ Atomic จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีวงการโจมตีเป็นแบบ Full AOE ครับ แล้ว damage จะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 1.66 B เลยนะครับ ก็คือ 1.66 billion นะครับ วงการโจมตีอยู่ที่ 95.3 นะครับ cooldown อยู่ที่ 8.89 Critical Chance นะครับ Critical Damage จะอยู่ที่เท่าเดิมครับ 45% แล้วก็ 252% นะครับ โอ้โห เฮ้ย ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคเนี่ย รูปแบบการโจมตี แล้วก็ถ้าการโจมตี เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันว่าถ้าการโจมตีเป็นยังไง อ่ะ เนี่ยครับ ถ้า Atomic ที่เป็นชูดาบขึ้นนะ ดูชัดๆเฮ้ย เท่นะ ดูชัดๆครับ นี่ เฮ้ย ถือว่าโอเค โอเคครับ มา คราวนี้เรามาดูต่อครับ เรามาดูต่อ เรามาดูนะครับ อัพขั้นที่ 13 ครับ อัพขั้นที่ 13 ครับ จะมีนะครับ จะมี skill นะครับ โหมดเข้ามา 1 skill นะครับ เรียกว่า Mini Atomic ครับ แล้วก็ damage เพิ่มขึ้นเป็น 1.88B ครับ วงการโจมตีอยู่ที่ 93.1 ครับ cooldown อยู่ที่ 8.89 ครับ Critical Chance 45% ครับ Critical Damage อยู่ที่ 252 Mini Atomic ครับ Mini Atomic ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ผมจะอธิบายโดยสังเขปเลยก็คือนะครับ skill Mini Atomic นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอครบนะครับ ก็จะกลายเป็น skill นะครับ Faulty Atomic นะครับ คราวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ เรามาอัพขั้นที่ 14 ครับ จะได้ เห็นกันนะครับ อ่ะคราวนี้นะครับ ในโหมดเมื่อกี้น่าจะไม่ทันเนาะเดี๋ยวผมหาก่อน Mini Atomic ผ่านไปละ เดี๋ยวเราข้าม Mini Atomic ไปเลยครับ เพราะเมื่อกี้น่าจะผ่านไปเลย นะครับ เพราะว่าตัว Mini Atomic เองเนี่ย พอมันเก็บสะสมนะครับ ของโหมด Overdrive ต่างๆ เก็บค่า damage อะไรต่างๆ เสร็จนะครับ นะก็จะมาได้ skill ตัวนี้ครับ ที่ชื่อว่า Party Atomic นะครับ อ่ะเรามาดู skill ตัวนี้มียังไงบ้าง เขาบอกว่า นะครับ อ่ะ มาละหมุนกลับมาอีกแล้วครับ Mini Atomic นะครับ บอกว่าถ้าเปิดใช้งานจะมี damage อยู่ที่ 1,000 นะครับ คูณ 1,000 ของ damage นะครับ แล้วก็บวก pressure กับ despair เข้ามา แล้วก็บวก 30%ของระยะครับ บวก 10% damage cooldown อยู่ที่ 3 นะครับ 30 วินะครับ นี่คือ Mini Atomic ประมาณนั้น อ่ะ คราวนี้ครับ เรามาดู skill ที่ชื่อว่า Final Atomic Final Atomic นะครับ คือ นะครับ ถ้าเปิดใช้งานครับ จะมี damage นะครับ บวก damage อยู่ที่คูณ 2,000 นะครับ คูณ 2,000 ของ damage นะครับ แล้วก็ จะมีพลาสมานะครับ พลาสมาก็คือเหมือนที่แบบพลาสมาของตัว ไคโดนะครับ ที่เป็นพลาสมาสีดำนะครับ แล้วก็ติดพิษนะครับ แล้วก็นะครับ บวก damage เข้ามาที่ 35%ครับ บวกระยะที่ 50% นะครับ ลดค่า cooldown ลงอีกนะครับ ในการตีลบ 15%ครับ เป็นเวลา 60 วินะครับ แล้วก็ หยุด monster นะครับ ก็คือ time stop monster เลยครับ อยู่ที่ 15 วิ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ น้องๆ อ่ะ คราวนี้เรามาดู skill กดของ Mini Atomic ก่อนนะ อ่ะ Mini Atomic ครับ กดดูครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ Mini Atomic ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมนะ น้องๆ ก็แค่กดแล้วก็น่าจะ nuke มอนนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดู skill นะครับ เรามาดู skill ของ Final Atomic กัน Final Atomic นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน กด ก็เหมือนเดิมครับน้องๆ ก็เป็น skill nuke นะครับ ผมว่ามันน่าจะรวมอยู่ในท่าการโจมตีมันนี่แหละ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆดีว่าท่าการโจมตีมันเป็นยังไงกัน อ่ะเนี่ย อ่ะครับ เป็นท่าเดิมนะน้องๆ นี่เป็นท่าเดิมเลย เฮ้ยสวยนะ ผมว่าโอเคเลยนะ ประมาณนั้นครับ นี่นะครับคือนะครับ Shadow นะครับ ในตัวอัปเดตใหม่ครับ damage นะครับ ประมาณครับ อัพขั้นสุดท้ายอยู่ที่ 2.31 billion แล้วก็วงการโจมตีอยู่ที่ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็จะบวกวงการโจมตีเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณสัก 20% อะไรประมาณนี้จะสวิงขึ้นสวิงลงอยู่ประมาณนี้ครับ ทุกคน ก็ น้องๆคนไหนนะครับที่สงสัยครับใน ตัวละครของตัวนี้ครับก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปได้เลยครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณน้องๆทุกคนครับที่เข้ามารับชมคลิปในครั้งนี้ก็ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าน้องๆทุกคนก็ สวัสดีน้องๆทุกคนครับแล้วก็ขอทุกคนสุ่มได้ buff กิจของ Shadow แล้วก็ได้ buff ที่เป็น mythic เลยยิ่งดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ